สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ทำไมวิราคะจึงมาทีหลังสมาธิ ในอานิสงส์ของศีลทั้งสิบข้อ
ข้อหก นะ แสงสว่างสว่างแสงนี่ถามมาว่าข้อหกเกิดสมาธิ สมาธินี่เขาก็แปลกันว่าจิตตั้งมั่นเป็นคำกลางๆข้อเก้าวิราคะ คลายกิเลส ลูกเข้าใจว่าข้อเก้าวิราคะน่าจะเกิดก่อนข้อหกสมาธิ เพราะสมาธิน่าจะเป็นจิตที่หมดกิเลส ลูกจึงเข้าใจว่าวิราคะน่าจะเกิดก่อนสมาธิ ข้อนี้ลูกเข้าใจผิดถูกประการใดน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ สมาธิ คำว่าสมาธินี่เป็นคำกลางๆที่เรียกกันมาตลอด เอามาใช้ มันผิดเพี้ยนไปแล้วสภาวะของสมาธิ แต่เขาก็ยังเรียกสมาธิอยู่ นะ สมาธิทุกวันนี้เป็นสมาธิที่ไม่มีปัญญา นะไม่ไม่มีปัญญาเป็นตัวกำกับสำคัญ นะ ปัญญาเป็นตัวที่ปล่อยวาง เป็นปัญญาเป็นตัวที่รู้มีธรรมฤทธิ์ที่ทำให้กิเลสมันยอม กิเลสไม่รอหน้ากิเลสไม่เข้ามาใกล้กิเลสไม่กล้ามาแตะไม่ได้ มีพลังฤทธิ์ปัญญาเนี่ยมีพลังฤทธิ์ในตัวเองกิเลสไม่กล้าเข้าใกล้ นะ เพราะงั้นมันจึงจบเด็ดขาดตื่นตื่นลืมตาสัมผัสรู้ กิเลสมา หยาบกลางละเอียดตั้งแต่เด็กกามกิเลสในกามาวจร รูปาวจรอรูปาวจร อวจรนี่แปลว่ายังดำเนินไปอยู่ เพราะในกามก็ดำเนินไปอยู่ในโลกกามภพ ลดได้แล้ว ก็ยังมีกามาวจรและลด กิเลสในรูป รูปภพ เรียกว่ารูปาวจร หมดแล้ว ก็ยังลืมตาสัมผัสโลกกามกามคุณห้าตาหูจมูกลิ้นกายมีเปิดเปิดอยู่นี่แหละอวจรอยู่นี่แหละ เหลืออรูป อวจรอยู่ในจิต เป็นชีวตินทรีย์อยู่ยังไงก็รู้ชัดเจนดับกิเลสดับตัวชีวิตินทรีย์อินทรีย์ของชีวิตกิเลส ขั้นอรูปนี่ให้ได้ก็หมดจบ รู้รู้ลืมตาเป็นปรินิพโพติ จักขุมาปรินิพโพติ เป็นนิพพานลืมตาไม่ใช่เป็นนิพพานหลับตาเลย นะ ทีนี้คำว่าสมาธิคำนี้เนี่ยมันผิดสภาวะพยัญชนะมันก็เป็นอยู่นะ แต่มันผิดสภาวะแล้วพระพุทธเจ้าจึงมาเรียงใหม่ เรียงใหม่ให้เป็น ตามที่เขาว่าสมาธินี่นะ มันเป็นสมาธิมิจฉา เขาก็ทำได้แค่นั้น เพราะฉะนั้นจึงตามด้วยวิราคะนะหรือว่านิพพิทา ตามหลังคำว่าสมาธิ ของพระเจ้าเนี่ยมีละเอียดรู้จักการจางคลายรู้จักการเบื่อหน่ายเลย ทิ้งกิเลสเลย มันจึงสูงกว่าสมาธิ สามัญที่เขาใช้สมาธิ ของพระพุทธเจ้านั้นท่านชัดเจนว่าสมาธิของท่านคือสมาหิโต หรือสมาหิตะ ที่มีเจโตปริยานสิบหก รู้จักราคะ โทสะโมหะสะราคะสะโทสะสะโมหะ แล้วก็รู้ว่าวิธีทำให้มันดับให้มันไม่มีลงไปตามลำดับ เป็นวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะด้วยการปฏิบัติ ปฏิบัติไปได้เรื่อยสายจริตของ ศรัทธาหรือเจโตก็ สายเจ สายปัญญาก็เป็น วิกิตังจิตตัง สายเจโตก็เป็นสังกิตตังจิตตัง ก็ มันคนละจริตนะ จนกระทั่งสามารถของตนเองไม่ว่าจะสายเจโตหรือสายปัญญา ก็ทำให้มันเจริญเป็นมหคตะ เจริญแล้วได้ก็เป็นมหคตะไม่เจริญอยู่ มันก็เป็นอมหคตะอยู่งั้นนะมันก็ไม่เจริญขึ้นไปกว่าเก่า เจริญขึ้นไปแล้วจนกระทั่งมันเจริญดีดีดีแต่จะรู้ว่ามันยังไม่จบสอุตรังจิตตัง เนี่ยอาตมามีสภาวะพวกนี้เอามาขยายด้วยภาษาง่ายๆให้ฟังกันฟังธรรมะด้วยดี สุสู้สร้างละปเตปัญญังจะรู้เลยว่าอ๋ออาตมานี่ไม่ได้พูดธรรมดาไม่ได้มาอธิบายเหมือนใครๆง่ายๆ ที่ละเอียดละออเอาสภาวะธรรมละเอียดเจโตปริยานสิบหกอาตมาขยายละเอียดมาอย่างนี้เนี่ย จากสภาวะธรรมที่อาตมามี นะขยายเป็นภาษาไทยยังไงก็ เอาสภาวะแท้ๆเป็นตัวยืนยันของตัวเองยืนยัน นะ เพราะงั้นรู้วิมุตติอวิมุตตินะว่ารู้จักสอุตระ หรืออนุตตระ อนุตตระนะมันก็ต้องตรวจสอบสมาธิของพุทธคือสมาหิโตอสมาหิโต และยังสำทับวิมุตติอีก วิมุตติญาณทัศนะนั่นเองวิมุตติตัวหลัง สำทับว่ามันหมดแน่นะกิเลสแน่นะตั้งมั่นแน่นะอุปทาก อุปทาอุปโตภาควิมุตติแน่นะ <laughs> นะมันก็ชัดเจนอย่างนั้นนะ เพราะงั้นการสลับภาษานี่มันก็เกิดจากความผิดพลาดมาแล้วพระเจ้าก็ต้องมา ย้ำอธิบายใหม่ และอาตมารู้ว่าอ้าวสมาธิอันที่ว่าสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่สมาหิโต เขาแปลว่าจิตตั้งมั่นเหมือนกันแต่มันตั้งมั่นเก๊ ไม่ได้ตั้งมั่นสมบูรณ์แบบเหมือนสมาหิโตสมาธิ ชัดเจนนะ